วันนี้ก็จะมาอัปเดตงานส่งลูกค้านะครับตัวนี้เป็นบลูพับนะครับ 12 เกลียว 18 นิ้วนะลำยาว 18 นิ้วครอบลำเก็บเสียงในตัวตัวนี้ หลอด 32 เหมือนเดิมฮะตัวนี้ รับแรงดันได้ 3,000 psi นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นงานใหม่ เดือนพฤษภา56นะฮะตัวนี้ อัปเดตส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็สนใจสามารถสั่งจองได้นะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะฮะ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ ตัวนี้ก็วางท้ายบลูพับนะครับ ร่อง 32 นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่แพงฮะตัวนี้ ใส่โม่ได้นะฮะ โหลดใส่โม่ได้รางจับกล้อง 11 มิลนะครับ โยงไกลลิงไกลนะครับตัวนี้ มาให้ดูกัน ล่าสุดนะครับ พฤษภา65สนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ยังรับเปิดจองอยู่นะครับ รับทำอยู่ โอเคครับ